ในที่สุดนะครับพี่สาวโกยุนจองก็โดนลิซ่าตกเข้าไปแบบ 100% เลย หลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยทั้งสองคนเขาได้เจอกันมีโมเมนต์คู่กันถ่ายรูปด้วยกันนะครับ ในตอนนี้พี่โกยุนจองก็ได้ลงรูปใน IG ของตัวเอง พร้อมกับใช้เพลงของลิซ่า Moonlit Floor Kiss Me นั่นเองเป็นเพลงประกอบโพสต์เลยนะครับ ถ้าหากว่าเข้าไปดู IG ของพี่ แล้วก็ได้ไปดูโพสต์ที่โกยุนจองเนี่ยใช้เพลงนี้เวลาสไลด์เลื่อนดูรูปก็จะเจอเพลงของลิซ่าเนี่ยเปิดไปด้วยเหมาะสมกันที่สุด เพลงของคนสวยก็คือถูกเลือกโดยคนสวยมาใช้กับโพสต์ของรูปคนสวยนั่นเองพี่โกยุนจองนะครับตอนนี้แฟนๆแซวกันว่าพี่สาวคนสวยคนนี้เนี่ยโดนลิซ่าตกไป 100% แล้ว เจอกันปุ๊บได้มีโมเมนต์ด้วยกัน ตอนนี้ก็ฟังเพลงของน้องสาวเนี่ยช่ำๆกันเลย โมเมนต์นี้นะครับควรค่าแก่การเก็บไว้ฟินใจแน่นอน เพราะว่าพี่โกยุนจองคือดาราสาวที่ดังมากๆในวงการของเกาหลีใต้ และก็มีแฟนคลับเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยลิซ่าของเราเนี่ยนอกจากจะเป็นศิลปินที่ดังระดับโลกแล้ว ในตอนนี้ก็ถือได้ว่าเปิดตัวนะครับเดบิวต์เป็นนักแสดงสาวดาวรุ่งสุดปังระดับโลกเนี่ยอย่างเป็นทางการ 100% เลย มีผลงานการแสดงออกงานต่างๆ ในฐานะของดารานักแสดงลิซ่า LALISA MANOBAL และก็จะมีไทโกที่เป็นเรื่องใหม่อีก ตอนนี้ก็อีกหนึ่งความน่ารักนะครับที่พี่โกยุนจองเนี่ยเขาเสิร์ฟให้กับชาวเราชาวลินลี่ก็คือใช้เพลงของลิซ่า Moonlit Floor ใน IG ของพี่โกยุนจอง พี่สาวคนสวยเลือกใช้เพลงของน้องสาวคนสวย โมเมนต์ระหว่างพี่สาวคนสวยเนี่ยของลิซ่ายังไม่จบเพียงเท่านี้ ออกจากเกาหลีมานิดนึงนะครับ มาเจอกับงาน Golden Globes ที่ลิซ่าเนี่ยเพิ่งเข้าร่วมกันมา โมเมนต์ของลิซ่าและพี่อารีนานั่นเอง ตอนนี้แฟนๆเนี่ยบอกว่าอยากให้มีผลงาน collab ร่วมกันมากๆเลยของ Ariana Grande และก็ Lalisa Manoban จะเป็นผลงานการแสดงอันนี้ก็ได้เลยนะครับ ถ้าจะให้ feel เหมือนเป็นการแสดงแบบซีรีส์ละครเพลง หรือว่าภาพยนตร์เพลงที่ต้องร้องไปด้วยแล้วก็เล่นไปด้วยอันนี้ก็ได้เพราะลิซ่าของเราเนี่ยก็เสียงใสกิ้งเหมือนแก้วเลย แต่ว่าถ้าหากจะเป็นผลงานเพลงที่จะมา collab ร่วมกันอันนี้ก็ดีนะครับ เพราะว่าทั้งสองคนเนี่ยคือตัวแม่ของเรื่องเพลงอยู่แล้ว ถ้าหากมาจอยกันสักเพลงหนึ่งเนี่ยโอ้บอกเลยว่าช็อกโลกสนั่นวงการแน่นอน ความปังกับความปังตัวแม่กับตัวแม่มาเจอกันนะครับ ใครเนี่ยที่อยากเห็นผลงานร่วมกันระหว่าง Ariana Grande และ Lalisa Manoban ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแสดงหรือว่าเรื่องของเพลง เม้นกันมาหน่อยซิว่าอยากเห็นอันไหนมากกว่ากัน แสดงหรือเพลงนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กด Subscribe ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กันด้วยนะครับ